สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับ มาชมพระนางพญาพิมพ์เข่าโค้งอีกสักองค์หนึ่งครับ องค์นี้ เป็นพิมพ์ที่เนื้อละเอียดมากนะครับ เนื้อละเอียดแกร่งมากเลยนะครับ ออกเป็นสีน้ำตาลอมเหลืองนะครับ น้ำตาลอมเหลืองอมแดงนิดนะครับ ออกเป็นส้มๆนะฮะ แกร่งมากครับองค์นี้แกร่งนะครับ เนื้อหานั้นถือว่าเป็นเนื้อค่อนข้างละเอียดนะครับ ละเอียดและมีความแกร่งนะครับ พุทธศิลป์นั้นเกศนะครับ เป็นเกศเปลวเพลิงนะครับ มีเส้นหูเส้นคอนะครับ มีสังฆาฏิชอนเข้าใต้รักแร้นะครับ ลักษณะของ มือนะครับ มือขวาวางที่เข่า มือซ้ายนะครับกอดรัดเป็นเบ็ดตกกุ้ง เห็นไหมครับ เส้นเข่าโค้งชัดเจนเลยนะฮะ มีเส้นเชื่อมมานะครับ จากข้อศอกมาที่เข่าโค้งนี้นะฮะ ลักษณะของการปาดนะครับ เห็นไหมครับ มีรอยครูดของเม็ดมวลสารนะครับ จากการปาดนะครับ ด้านหลังนั้นก็มี รอยนิ้วมือชัดเจนเลยนี่พี่น้องครับ มีรอยนิ้วมือชัดเจน มีลักษณะเม็ดผุดตะปุ่มตะป่ำเม็ดผดนะฮะ ให้เราได้เห็นชัดเจนนะ เนื้อค่อนข้างแกร่งมากตรงนี้ครับ แกร่ง แล้วก็เนื้อละเอียดนะฮะ เดี๋ยวเรามาลงกล้อง พาพี่น้องลงกล้องดูนะครับ ความสวยงามของเนื้อนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ นี่ครับพี่น้องดูครับ งดงามไหมครับ นี่ครับ นี่ฮะ นี่คือเกศนะครับ นี่คือลักษณะของใบหน้านะครับ ใบหน้า นี่ครับ เนื้อแกร่งละเอียดนะครับ นี่ฮะ ลักษณะหูด้านขวานะครับ ด้านซ้ายนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ มีเส้นคอ นี่ครับ สังฆาฏิชอนเข้าใต้รักแร้นะครับ รักแร้ลึกเชียวนะฮะ องค์นี้นี่ฮะ มีการหดการเหี่ยวนะครับ มีรอยรักสีดำนะครับ ให้เราได้เห็นนะครับ นี่ครับ นี่เส้นเชื่อมระหว่างข้อศอกมาที่เข่าโค้งนะครับ เส้นเข่าโค้งชัดนะฮะ ระหว่างซอกเส้นเข่าโค้งมีริ้ว เห็นไหมครับ ริ้วที่เป็นลักษณะริ้วๆนั่นนะครับ เป็นริ้วที่เกิดจากบล็อกแม่พิมพ์เนื้อดินนะครับ ที่ก่อนที่จะมาเป็น บล็อกไม้ก่อนจะมาเป็นดินเผานะครับ ก็จะปรากฏเสี้ยนปรากฏริ้วอย่างนี้นะครับ นี่ฮะ นี่ครับ นี่ ลักษณะของเนื้อสวยงามนะครับ ด้านข้างก็จะมีรอยปาดนี่ครับ รอยปาดเนื้อละเอียดเนาะพี่น้องสิละครับผมเห็นเนื้อละเอียดแกร่งมาก หลังนี่ถือว่าสวยมากนะครับเห็นไหมครับ หลังนี่เนื้อ สวยแกร่งนะครับ ปรากฏเม็ดผดรอยนิ้วมือที่งดงามเหลือเกินครับเห็นไหมครับ นี่ครับสวยงามมากเนื้อหา สวยจริงๆครับผม